สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้นะคะ ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 5 กันแล้วนะคะ ซึ่ง EP นี้เนี่ยแม่นุชก็จะมาพูดถึงนะคะ แฮชแท็กที่ผู้คนนะคะให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือย้ายประเทศกันเถอะนะคะ ส่วนแม่นุชนั้นนะคะก็เป็นทีมอิตาลีเนาะ ก็วันนี้อยากที่จะมาให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับประเทศอิตาลีให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะ เผื่อว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยแม่นุชก็จะบอกว่าใครนะคะ ใครที่เหมาะกับอิตาลีบ้างนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอิตาลีนั้นนะคะเป็นประเทศที่ ไม่ได้เอื้ออำนวยกับทุกวัยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ อย่างคนที่จะมาหางานทำนะคะ อิตาลีนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะอะไรนะคะ ต้องบอกแบบนี้ ต้องบอกกันตรงๆนะคะ เพราะว่าอิตาลีเองนะคะ ณ ปัจจุบันการหางานนั้นก็เรียกได้ว่ายากลำบากมากๆเลยนะคะ ผู้คนตกงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็เด็กจบใหม่นะคะ ก็รอที่จะหางานทำอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการที่หลายคนนะคะจะเข้ามาแล้วก็มามองหางานนะคะในอิตาลี สำหรับแม่นุชนั้นมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากลำบากสำหรับส่วนนี้นะคะ แต่ว่า ก็จะมีใครอีกหลายคนนะคะที่เหมาะกับอิตาลีนั้นนะคะ ก็คือนะคะคนที่ อยู่วัยใกล้เกษียณแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าประมาณ 50 ขึ้นไปนะคะ ก็จะเหมาะกับอิตาลีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากอิตาลีนั้นเป็นประเทศที่ เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์แถมอากาศอะไรต่างๆนั้นก็เหมาะด้วยนะคะ สำหรับคนไทยที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะ ดังนั้นแม่นุชมองว่าถ้าใครนะคะอยากที่จะมาเกษียณหรือว่ามาใช้ชีวิตในช่วงของเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การทำงานในช่วงท้ายๆนั้นนะ อิตาลีเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซน ทอสคานาเองก็ดีโรมหรือเมืองหัวเมืองต่างๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่เหมาะกับคนเหล่านี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องมีปัจจัยในการเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่นุชมองว่าคนที่มาระยะยาว วีซ่าระยะยาวนั้นยังไม่มีนะ ส่วนใหญ่แล้วผู้คนที่มาที่นี่นั้นก็ต้องเรียนกันตามตรงนะคะว่าแต่งงานย้ายมาอยู่กับครอบครัวที่นี่นะคะ หรือหลายคนนะคะก็ติดตามติดสอยให้ตามพ่อแม่มานะคะ หรือว่าเป็นญาติพี่น้องอะไรประมาณนั้นนะคะ และก็มีอีกหลายส่วนนะคะ ก็ต้องขอเรียนกันตรงนี้ว่ามันมีนะคะที่ว่ามาแล้วก็ หนีวีซ่าอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่สำหรับแม่นุชมองว่าการทำเช่นนั้นไม่เหมาะกับการจะมาอยู่ต่างประเทศนะคะ การแม้แต่ว่าประเทศใดๆก็ตามเลยแหละ เพราะว่าการใช้ชีวิต ด้วยวีซ่าที่ไม่มีวีซ่าอะพูดอย่างนี้ดีกว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยหรือว่าเราเกิดเหตุ อุบัติเหตุอะไรขึ้นมานั้น คือทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้เรานั้นอยู่อย่างไม่มีความสุขด้วยนะคะ เหมือนเรียกได้ว่าอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งแม่นุชมองว่าถ้า คนที่สนใจจะมาที่นี่นะคะ มองว่า ควรที่จะมาอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่มี มาที่นี่ในช่วงบั้นปลาย หรือว่าอยากที่จะมาเกษียณอายุที่นี่นะคะ แม่นุชก็มองว่าอิตาลีเป็นประเทศที่เหมาะนะคะสำหรับ การท่องเที่ยว การอยู่ การกินนะคะ อะไรประมาณนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเอื้ออำนวยหมดเลยนะคะ แต่เสียอย่างเดียวนะคะ อิตาลีมันไม่มีงานที่จะแบบว่า ทำได้นะคะ แต่ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะมีงานที่เป็นแบบสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพวกหมอพยาบาลอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนที่นี่เขาก็ยังต้องการอยู่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า เราหาตำแหน่งงานตรงนั้นได้หรือเปล่านะคะ แม่นุชก็มองว่า อิตาลีนั้นเหมาะกับคนไทยมากๆนะคะ สำหรับแม่นุชมองว่าสภาพภูมิอากาศอะไรต่างๆนะคะ อาหารการกินนะคะ การใช้ชีวิตต่างๆ คืออิตาลีนั้นเป็นอะไรที่ เขา ดีเลิศทางด้านนี้นะคะ เรื่องอาหารการกิน เรื่องสุขภาพอะไรต่างๆ เดี๋ยว EP หน้านะคะ แม่นุชจะ list รายการออกมานะคะว่าข้อดีและข้อเสียในการอยู่อิตาลีนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้เนี่ยแม่นุช ให้ข้อมูลว่าใคร ควรที่จะมาอยู่ที่อิตาลีนะคะ อาจจะเป็น guideline เล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงทุกประเด็นหรือว่า ตรงใจใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งแม่นุชก็มองว่าหลายๆคนไม่ได้มองว่าเอ้ยจะต้องมาหางานทำที่อิตาลีหรืออะไรนะคะ แต่คืออาจจะเป็นประเทศที่คนอาจจะมองข้ามไปนะคะ แต่อิตาลีนั้นแม่นุชจงต้องบอกเลยว่า สภาพภูมิอากาศนี่คือเขาดีงามมากๆนะคะ มีอากาศร้อนหรือว่ามีแสงแดดนะคะ มากกว่า 6 เดือนเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่า พอใจนะคะ ถูกใจ ชาวเอเชียของเรานะคะ คนไทยของเรามากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนช่วงหนาวที่แบบหนาวมากๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นแค่ 3 เดือนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นอากาศที่กำลังสบายๆนะคะ แต่ก็ยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตสบายๆอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนาวแบบ หนาวมากมายนะคะ ซึ่งแม่นุชอยู่ที่เวนิสเนี่ย อากาศที่นี่ก็จะอยู่ประมาณ เต็มที่เลยนะ สำหรับปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะหนาวหน่อย ก็จะประมาณลบ -2 -3 นะคะ ถึง -5 นะคะ ปีนี้นะคะ ซึ่งหนาวสุดแล้ว แต่ว่าโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 1-2 องศานะคะ 1-2 องศานะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ประมาณนั้น ซึ่งเป็นอากาศที่ไม่ได้หนาวมากมายนะคะ สำหรับคนไทยนะคะ ซึ่งแม่นุชก็มองว่า ใครหลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ย อากาศก็ดีนะคะ สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆที่อิตาลีนั้นเอื้ออำนวยมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่า EP นี้แม่นุชแนะนำเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้ EP หน้าแม่นุชจะมาบอกข้อดีข้อเสียสำหรับอิตาลีกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่นุชก็ขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ